สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราจะมาสำรวจเนื้อหาจากพระไตรปิฎกกันครับ ในส่วนที่เรียกว่าทุติยญาณวัตถุสูตร ซึ่งท่านพูดถึงเรื่องญาณวัตถุ 77 หรือจะเรียกว่าเป็นฐานแห่งความรู้ 77 ประการก็ได้ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรคเล่มที่ 16 นะครับ ของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หน้า 73-74 เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ มาพยายามทำความเข้าใจกันครับว่าไอ้ตัวญาณวัตถุ 77 ประการเนี่ยหัวใจสำคัญมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มันมีความหมายความสำคัญกับเรายังไงได้บ้าง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความรู้นี้กันเลยดีกว่า คือถ้าลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตคนเรานี่มันเต็มไปด้วยความเชื่อมโยงเนอะเหตุการณ์หนึ่งก็ส่งผลไปอีกเหตุการณ์หนึ่งต่อๆกันไป เนื้อหาที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นโครงสร้างความเชื่อมโยงที่เป็นเหตุเป็นผลพวกนี้ได้ ชัดเจนขึ้นละเอียดขึ้นมากๆเลยครับคำถามแรกเลยนะครับ ญาณวัตถุ 77 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ ผมลองดูข้อมูลมาคร่าวๆ มีคำอธิบายเชิงอาจบอกว่ามันเหมือนเป็นการนับญาณหรือความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบ 11 อย่างในหลักธรรมสำคัญที่ชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมครับ แล้วแต่ละองค์ประกอบเนี่ยก็จะถูกมองผ่านเหมือนเลนส์7แบบรวมกันเลย เป็น 77 คือ 11คูณ7
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะคำว่าญาณในที่นี้ก็คือความรู้ ความเข้าใจ หรือปัญญาที่ถูกต้องนะคะ ส่วนวัตถุก็คือฐานหรือที่ตั้ง หรืออาจจะมองเป็นแง่มุมที่ความรู้นั้นไปอาศัยรู้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นญาณวัตถุ 77 ก็เลยเปรียบเหมือนแผนผังความรู้ที่ละเอียดมากๆเลย เกี่ยวกับกระบวนการสำคัญที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของพุทธศาสนาเลยนะคะ คือว่าด้วยเรื่องสายโซ่ของเหตุปัจจัยต่างๆ ที่มันทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา แล้วก็ในทางกลับกันก็คือกระบวนการที่จะดับความทุกข์นั้นๆ ด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ ฟังดูเป็นระบบมากๆ งั้นเราลองมาดูตัวอย่างชุดแรกกันเลยดีไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างชาตินะครับ คือการเกิดกับชราและมรณะ ความแก่และความตายเนี่ย มันมีแง่มุมให้เราพิจารณาถึง 7 แบบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มี 7 มุมมองหรือ 7 ญาณที่ต้องทำความเข้าใจในแต่ละข้อต่อของเหตุปัจจัยนี้เลยนะคะ เริ่มจากมุมมองแรกเลยก็คือการเห็นแบบตรงๆในปัจจุบันนี้แหละค่ะว่า เพราะมีการเกิดชาติเป็นปัจจัยอยู่เนี่ยจึงมีความแก่และความตายชรามรณะตามมา อันนี้คือญาณข้อที่1นะคะ เป็นการเห็นความสัมพันธ์ในฝ่ายที่มันก่อให้เกิดผลหรือฝ่ายเกิดนะคะ
ครับผม แล้วมุมมองที่2ล่ะครับ มันตรงข้ามกันเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือมองในทางตรงกันข้าม หรือที่เรียกว่าฝ่ายดับ ว่าเมื่อการเกิดชาติมันไม่มีแล้ว ความแก่และความตายชรามรณะก็ย่อมไม่มีตามไปด้วย นี่คือญาณข้อที่2ค่ะ เป็นการเห็นว่าพอเหตุมันดับไป ผลมันก็ดับตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องเห็นทั้งสองด้านเลย ทั้งด้านที่ผลมันเกิดเพราะมีเหตุ และก็ด้านที่ผลมันจะดับไปเมื่อเหตุดับไป แล้วที่บอกว่าต้องมองทั้งอดีต ปัจจุบันอนาคตด้วยนี่คือยังไงต่อครับ
ถูกต้องค่ะ คือนอกจากจะเห็นในปัจจุบันขณะแล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องมีญาณหรือความรู้ที่สามารถย้อนไปเห็นในอดีตได้ด้วยว่าหลักการเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย มันก็เป็นจริงในอดีตเหมือนกัน คือต้องรู้ว่าในอดีตนั้นน่ะเพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชราและมรณะจึงมี อันนี้เป็นญาณข้อ 3 แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าในอดีตนั้นน่ะเพราะชาติไม่มีชราและมรณะก็ไม่มีเช่นกัน อันนี้คือญาณข้อ 4
ครับ แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วยเหมือนคาดการณ์ไปเลย
ใช่ค่ะ ต้องมีญาณที่มองไปในอนาคตโดยอาศัยหลักเหตุผลเดียวกันนี้แหละค่ะ คือรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้ายังมีชาติเป็นปัจจัยอยู่ ชราและมรณะก็จักต้องมี อันนี้ญาณข้อ 5 แล้วก็ต้องรู้ว่าในอนาคตถ้าชาติไม่มีชราและมรณะก็จักไม่มีเช่นกัน ญาณข้อ 6 การที่เราเห็นครอบคลุมทั้ง 3 กาลเวลาแบบนี้ มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในกฎเกณฑ์ธรรมชาติอันนี้อย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ
ครับครับ ครบ 6 ข้อแล้ว เหลือข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ที่ใช้ศัพท์ว่าธรรมทิฏฐิญาณ อันนี้ดูเป็นศัพท์เฉพาะทางนิดนึงนะครับ มันคือความรู้อะไรครับ แล้วมันสำคัญยังไงในชุดนี้
คำว่าธรรมทิฏฐิญาณนี่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าแปลแบบตรงๆตัวก็คือญาณหรือความรู้ในความตั้งอยู่แห่งธรรม หรือรู้ในความเป็นไปตามปกติตามธรรมชาติของสภาวะนั้นๆนะคะ ในบริบทของคู่นี้คือ ชาติกับชรามรณะเนี่ยนะคะ ญาณข้อ 7 นี้ก็คือความรู้ที่มองทะลุลงไป เห็นธรรมชาติแท้ๆของตัวปัจจัยเอง คือชาติหรือการเกิดว่า แม้แต่ตัวการเกิดเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะคงอยู่ได้ตลอดไปนะ มันมีความสิ้นไป เสื่อมไป คลายไป ดับไป เป็นธรรมดาของมัน นี่คือการเห็นความจริงตามหลักอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของตัวเหตุปัจจัยนั่นเองค่ะ มันเป็นปัญญาที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่เห็นว่า A ทำให้เกิด B แต่เห็นว่าแม้แต่ตัว A เอง มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน
โอ้พอเข้าใจโครงสร้าง 7 ข้อแบบนี้แล้วมันน่าทึ่งนะครับ คือไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลกันเฉยๆ แต่ต้องรู้ทั้งฝ่ายเกิดฝ่ายดับ ต้องรู้ครอบคลุมทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต และยังต้องเห็นความไม่เที่ยงของตัวเหตุนั่นเองด้วย แสดงว่าการจะเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยในทางพุทธศาสนานี้ต้องใช้ปัญญาที่ละเอียดมากๆจริง ๆ นะครับเนี่ย ซึ่งในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ท่านก็ทรงแสดงหลักการ 7 ข้อนี้กับองค์ประกอบอื่น ๆ ในสายปฏิจจสมุปบาท คือไล่ย้อนกลับไปทีละขั้น ๆ เลยใช่ไหมครับ จากชาติการเกิดก็ย้อนไปหาเหตุของมัน คือภพความเป็นไป
ใช่ค่ะ
จากภพก็ย้อนไปหาอุปทาน ความยึดมั่น
ค่ะ
จากอุปทานก็ไปหาตัณหา ความอยาก คือไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้จนถึงต้นตอเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การไล่ลำดับย้อนกลับแบบนี้จากผลไปหาเหตุเนี่ย เป็นวิธีอธิบายที่ทรงพลังมากนะคะทำให้เราเห็นภาพรวมของสายโซ่เหตุปัจจัยที่มันเกี่ยวเนื่องกันไปอย่างชัดเจนเลย คือเริ่มตั้งแต่ปลายทางที่เราประสบอยู่คือความทุกข์เนี่ยแหละ พวกชรามรณะความโศกเศร้าต่างๆ แล้วก็ไล่ย้อนกลับไป ไปหาต้นทางจริง ๆ ของมันก็คืออวิชชาหรือความไม่รู้นั่นเอง โดยผ่านข้อต่อสำคัญสำคัญต่างๆ คือภพ อุปทาน ตัณหา เวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ ผัสสะ การกระทบ สลายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยแหละค่ะ นามรูป กายกับใจ วิญญาณ การรับรู้ แล้วก็สังขาร การปรุงแต่งทางความคิดคำพูด การกระทำ ทั้งหมดนี่ก็ ถ้ารวมๆก็เป็น 11 องค์ประกอบหลัก ถ้านับชรามรณะเป็นผลสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ญาณวัตถุ 77 เน้นย้ำมากๆ ก็คือในแต่ละข้อต่อของโซ่นี้ ทุกๆ ข้อเลยนะคะ เราต้องพัฒนาความรู้หรือญาณทั้ง 7 ประการที่ว่ามานี้ ให้มันเกิดขึ้นในใจเราให้ได้ คือต้องเข้าใจความเชื่อมโยงทั้งในแง่ที่มันให้เกิดทุกข์ขึ้นมา คือเมื่อมีเหตุผลก็ต้องเกิด แล้วก็ต้องเข้าใจในแง่ที่มันจะดับทุกข์ได้ด้วย คือเมื่อเหตุดับผลก็ต้องดับ แล้วก็ต้องเห็นความจริงอันนี้ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต และที่สำคัญมากๆ ก็คือต้องเห็นถึงความไม่เที่ยง ธรรมฐิติญาณขององค์ธรรมแต่ละตัวนั้นด้วยค่ะ นี่คือความละเอียดลึกซึ้งของปัญญาที่จำเป็นต่อการเข้าใจเพื่อการหลุดพ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ งั้นเราลองมาดูชุดสุดท้ายกันให้ชัดๆ อีกทีดีไหมครับ คือชุดข้อ 71ถึง77 ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างต้นตอสุดๆ เลยคืออวิชชาความไม่รู้กับสังขารคือการปรุงแต่งเนี่ย การเอาหลัก 7 ข้อมาจับตรงเนี้ยมันให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นยังไงบ้างครับ
การพิจารณาคู่สุดท้ายนี้ด้วยญาณทั้ง 7 นี้ ถือว่าสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะมันชี้ไปที่รากเหง้าของวงจรทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากการรู้ข้อแรกก่อนเลย คือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารมันจึงมีขึ้นมา นี่คือญาณข้อ 71 นี่คือการเห็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรุงแต่งที่มันมาจากความไม่รู้เป็นพื้นฐานค่ะ
ครับ แล้วในทางกลับกัน ซึ่งน่าจะสำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญมากๆเลย คือต้องรู้ว่า เมื่ออวิชชาไม่มีหรือดับไปแล้ว สังขารมันก็ไม่มีหรือดับตามไปด้วย นี่คือญาณข้อ 72 ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการดับวงจรทั้งหมด คือถ้าเราสามารถดับความไม่รู้ลงได้ การปรุงแต่งมันก็ไม่เกิด แล้วก็แน่นอนค่ะว่าหลักการนี้มันก็เป็นจริงทั้งในอดีต แล้วก็ในอนาคตเหมือนกัน ญาณข้อ 73-76 การรู้ครอบคลุมแบบนี้มันทำให้เราเกิดความมั่นใจในหลักการของการดับทุกข์ได้ค่ะ
ครับ แล้วการเห็นธรรมฐิติญาณของตัวอวิชชาเองในข้อ 77ล่ะครับ ที่ว่าแม้แต่ตัวอวิชชาความไม่รู้เองเนี่ยก็ยังมีความสิ้นไปเสื่อมไป ดับไปเป็นธรรมดาอยู่ดี ตรงนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ
จุดเนี้ยคือหัวใจเลยค่ะ การเห็นว่าแม้แต่อวิชชาซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นต้นตอที่ฝังรากลึกมากๆเลย ในใจเราเนี่ยนะคะ แต่มันก็ยังคงมีธรรมชาติแห่งความไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกับสิ่งอื่น ๆ ทั้งปวง คือเป็นอนิจจังเหมือนกัน มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องคงอยู่กับเราไปตลอดกาลไม่มีทางแก้ไขได้ การเห็นความจริงข้อนี้ด้วยปัญญาธรรมทิฏฐิญาณเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการ เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ของการดับทุกข์อย่างแท้จริงเลยค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าต้นตอของตัณหานี้ จริง ๆ แล้วมันสามารถถูกกำจัดออกไปได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถดับอวิชชาลงได้จริง ๆ นะคะ สังขารมันก็จะดับตามวิญญาณก็จะดับตามไล่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสทั้งหมดทั้งปวงมันก็จะดับสิ้นตามไปด้วย นี่แหละค่ะคือแก่นแท้ของการเข้าใจกระบวนการดับทุกข์ที่เรียกว่านิโรธวารผ่านญาณวัตถุทั้ง 77 นี้ค่ะ
โห พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เข้าใจเลยครับว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงจำแนกแจกแจงไว้ละเอียดขนาดนี้ถึง 77 ประการ มันไม่ใช่แค่ รายการความรู้เยอะๆให้จำนะครับ แต่มันคือแผนที่ที่สมบูรณ์มากๆสำหรับการทำความเข้าใจกลไกของชีวิตแล้วก็ความทุกข์เลยจริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นแผนที่ที่บอกครบเลย ทั้งเส้นทางที่มันทำให้เกิดปัญหา คือฝ่ายสมุทัยวานฝ่ายเกิด แล้วก็บอกเส้นทางที่จะออกจากปัญหานั้นด้วย ฝ่ายนิโรธวารฝ่ายดับ โดยให้เราพิจารณาในทุกๆมิติเลย ทั้งความสัมพันธ์แบบเหตุกับผล ทั้งกรอบของเวลาอดีต ปัจจุบันอนาคต แล้วก็ทั้งธรรมชาติที่แท้จริง คือความไม่เที่ยง ธรรมทิฏฐิญาณของทุกๆ องค์ประกอบในวงจรนั้นๆ ค่ะ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ ญาณวัตถุ 77 ก็คือ ชุดความรู้อันละเอียด 77 ประการ ที่ช่วยให้เราเห็นแจ้งในความสัมพันธ์แบบเหตุปัจจัย ของกระบวนการปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝ่ายเกิดและก็ฝ่ายดับในทุกช่วงเวลา และก็ยังรวมถึงการเห็นความจริงด้วยว่าทุกสิ่งในวงจรนี้ล้วนไม่เที่ยงแท้ และทั้งหมดนี้มันสำคัญกับเราในชีวิตประจำวันยังไง ก็อาจจะหมายความว่าการที่เราพยายามทำความเข้าใจกลไกที่มัน ซับซ้อนแต่ก็เป็นระบบระเบียบแบบนี้นะครับ คือก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลย ในการที่เราจะหาทางออกจากวงจรแห่งความทุกข์ที่บางทีเราอาจจะเคยรู้สึกว่ามันวนเวียนหาทางออกไม่เจอใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การมีความเข้าใจในแผนที่อันเนี้ยถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่มันก็นำไปสู่คำถามที่ น่าขบคิดต่อยอดไปอีกเหมือนกันนะคะว่า แม้ว่าเราจะมีความรู้ความเข้าใจในโครงสร้างเหตุปัจจัยเหล่านี้อย่างละเอียดถึง 77 ประการแล้วก็ตาม อาจจะผ่านการฟังการอ่านหรือการคิดพิจารณาตามเนี่ย แต่การจะนำความรู้ในระดับความเข้าใจเชิงทฤษฎี หรือความเข้าใจในแผนที่นี้ ไปสู่การดับอวิชชาที่มันฝังลึกอยู่ในใจเราจริง ๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ๆ แล้วก็การหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงนั้น มันจำเป็นต้องอาศัยอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ นอกเหนือไปจากการทำความเข้าใจในแผนที่นี้คำถามนี้น่าจะนำเราไปสู่การตระหนักถึงความสำคัญของการลงมือปฏิบัติ การฝึกฝนอบรมจิตใจของเราเอง เช่นการเจริญสติ การฝึกสมาธิให้จิตเราตั้งมั่นมีกำลัง แล้วก็การใช้ปัญญานั้นๆ มาพิจารณาเห็นสภาวะธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของเราเอง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นหนทางที่แท้จริง ในการที่เราจะแปลงความรู้จากแผนที่ให้กลายเป็นปัญญาที่สามารถดับไฟแห่งทุกข์ในใจเราได้จริง ๆ ค่ะ